เมืองชน ก็มานพอัศวเทพอยู่นะเว้ยใส่เสียกล้าม
โอ้มาแล้วอาสาเทพนี่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่มั้ง
มีตอนนี้มีแล้ว
จากก้าหนังเรื่องหยังเกาะมาถ่ายทำบ้านเรา
ทุ่งกุลาร้องไห้
เขามาเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ
มาถ่ายหนัง มาแสดงการต้มเกลือปิยตกุลราช วาสนาสิทธิเวช แล้วก็ เอ่อ ต่อมาก็มีมานพอัศวเทพ มาถ่ายหนังยาง ลงไปบ่อบรรเทาจะกินมันแห้งเนาะปิยะ สาธิตต้มเกียร์ศาสตร์กระทะเฮานี่พูดน้ำเกียร์
สาดน้ำใช่หินสาดน้ำใช่หิน
มานี่ก็ร้องเพลงใส่ เพลงอันนั้น สารวัตรลำวง
ไม่เหตุการณ์ไม่บอกเลย
ตีกลองใส่
แม่นมันได้
อืมตีกลองใส่
เราจืด
มานี่ท้ายจากบ่อแล้วยางจากบ่อขึ้นน้องฮี่มา พญามานพก็จะเป็นโจร
อ่า
รับบทเป็นโจร ปล้นเกียร์ กูจำได้ รับบทเป็นโจรปล้นเกียร์เออ
โจรปล้นเกียร์โอ้สุดยอดนะโจรปล้นเกียร์นี่
เราที่ถือมีดดาบ ถือมีดดาบเขาจะให้เราใส่หนวดปลอมเขาเอาอันนั้นติดกาวติดหนวดไว้แล้วคนรูปร้อยมานพจะกี่คนใหญ่แม่น เราติมาลัดที่ช่วงกุ๊กอัน
สองต้นต้นข้างในกันดิ
เลยน้องให้มานี่ เลยน้องให้มานี่จะมาลัดเกียนบักปิยะ
อ่า
ปิยะจะมากับวาสนา ขนเกียนมากวาสนาจะเอาผ้าเข้ามาโพกหัว ปิยะกับขี้เกียน บาดเจ็บมาหอดน้องแว้งตะกี้มันไม่คงจานหน่อยทำไม่นิดเนาะตะกี้ไม่ตั้ง
อ่าโคจารหน่อยครับ
เนี่ยมันปนอยู่นี่ละ
แต่มันจำได้เบิดป่ะ
เออ มาหนบประเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปยศ สักมีดออกปั๊บ ม้วนนั่นมือกองกับแลนได้ไล่แต่ฉีนไส้เนาะไอ้ยี่แลนได้ มาเนี่ยพอได้ปั๊บ เขาก็ว่าพาน พานกับยางมาเงี้ยตาจอนี่นะนี่ยางขึ้นมานี่ ทายมาหอดกงย่างกับมาตั้งน้ำสั่งโบก
เอามีหมดต่างตาเราสั่งบอกว่ามา
ตัว ตั้งน้ำสั่งโบก
โอ้
วาสนานี่มาตั้งน้ำให้พระเอกกินพระเอก
น้ำสร้างตัดตุม่วงเรานี่บ่
เออ
เออสมโน
พระเอกเมียสู่กับบักมานพมาตักน้ำให้กินบักปิยะเอาน้ำลูบหน้า ช่วยหน้าปั๊บก็สะบัดพุงพุงก็ ดึงเอาแป้เข้ามาอย่างหัวเซ็ต แล้วก็พันหัวเข้าไป ฉากบ่มันกันจบซ้ำนี่ บัดนี้ต่อไปบ้านน้องยี่เข็มทุ่งกุลาว่าให้หมองใหญ่พุ่น
โอ้
เออ
สุดยอดเลย
เอาตอนที่ไป พ่อใหญ่มานพ ได้จับมือกับพ่อใหญ่มานพ จำได้เลยกับบักปิยะนี่
เอา
กับวาสนา
ตาก้าน ตาก้านได้ไปเป็นนักแสดงประกอบหรือไปเฮ็ดอิหยังในกองถ่ายบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังตอนนั้น
ไปเบิ่งซื่อบ่
ไปเบิ่งเพื่อไปเป็นลูกลูกมืออยากอยากเบิ่งดารา
อยากเห็นนั่นเถอะอยากเห็นดารา
อยากเห็นดาราพอดีได้เห็นสมใจเห็นมานพ
แต่ว่ากันกันกันรูปลักษณ์นี่ตอนนั้นมันได้ได้แสดง
อืม ได้จับมือกับมานพกับปิยะตระกูลราช
จำปีได้บ่ปีใดครับ
ได้เลย
หนังเรื่องนี้สร้างประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อย
ก่อนยี่สิบสี่แล้วกันน่ะ ทันได้น้ำทันได้ท่วม
เอ่อมนต์รักน้ำมูลสร้างยี่สิบ หนังเรื่องนี้สร้างประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
ก่อนที่สิปิดฝาย
ครับเพราะว่ามันหนึ่งปิยะเล่นหนังเรื่องแรกนี่มนต์รักน้ำมูลดัง มาเล่นไอ้คู่บ้านนอกไล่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 มา
เห็นไหม
มาทุ่งกุลาวังไห้เพราะมันสองสาม จำได้สองสาม
บักปิยะดัง
เลาอยู่ในวงการตัวนี้ผู้ใหญ่การนี่
เออ
ในวงการ
สองสาม
เราจำความจำดีครับ
สุพรรณสารยังไปล่มนี่งามหลาย งามงาม
มามาอยู่บ่
มาแต่ว่าบ่มีบทบาทในในฉากบ่ มีแต่วาสนา วาสนาก็งาม
ถ้าเราไปตามดูหนังเรื่องนี้
เออ